เย้
โอ้
เอาล่ะเอาล่ะ
ครับ
บรรยากาศแบบนี้
ชิล
ชิลเราก็ต้องมีเพลงฟังสองคนนี้เขาเตรียมเพลงมาฝากด้วยฮะ
ชามองพี่อย่างนี้ทำไม ชามองพี่ไม่โอเคเลย
โอ้โหหมวยดูดิ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่เล่นใหญ่
เล่นใหญ่มาก
พี่
โทษนะคะแล้วทานโทษนะคะ
ทานโทษค่ะ
ครับ
ไปแดกอะไรมา
ทำไมสีนั่นน่ะ
ที่นี่มันหนาว
ใครต่อยปากมาพี่พ่วงเยอะ
หนาวหนาวจ้ะพี่
ไอ้แรงกว่า
ทานโทษนะคะ
ทานโทษค่ะ
นั่นปากหรือเออเขาเรียกอะไรนะ
เปลือกมังคุด
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
พักก่อน ชิลตรงนี้ชิลชิล
น้องๆ เออเชลเชลเชลน้องๆเดี๋ยวจะมีเพลงมาฝากด้วย
ครับ
อ่า
อุ่นเครื่องกับคอนเสิร์ตของเขานะฮะ
ก่อนที่จะไปฟังจริงๆอะเนาะ
ครับ
เออ เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรเพลงอะไร
เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยฮะ
เอ้
ไอ
ร้องให้ฟัง
ย
้
โอเค
ขึ้นยัง
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ไอ้นี่เนี่ย
โทษนะ
เต้นได้ป่ะเพลงเต้นได้ป่ะเนี่ย
ที่ตอนนั้นทำเรื่องไม่ดีและทำให้คนคนดีต้องทุกข์ต้องเสียใจ Yeah ผิดที่เคยใช้คำพูดแรงๆตะคอกแบบนั้นจนทำให้คุณได้หายไป Yeah ผิดเองที่คิดถึงและเพิ่งหวั่นไหวในวันที่สาย ผิดเองที่เพิ่งรู้ว่าไม่มีคุณโลกหมุนไปอย่างเดียวดายผิดที่อยู่คนเดียวไม่ได้ ลืมคุณไปคงทำไม่ได้ ผมคิดถึงคุณ
โอ้ ย หวานหวาน
ทานโทษนะฮะ
ชื่อชื่อเพลงครับชื่อเพลง
ร้องว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ลมโกกไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ไปฟังได้ครับ
ได้ยินคำเดียวสุดท้ายว่าผม
ฟังได้
ผมคิดถึงคุณ
คิดถึงคุณ
อ่
เป็นเพลงของน้องช
เพลงของน้องเจ
า
า
มส์
อ๋อ
เพลงของน้องเจมส์
ขอโทษแทนกิจด้วยครับคือเป็นพิธีกรแต่ไม่ทำการบ้าน
เพลงของน้องเจมส์
อ๋อขอโทษ
อ่าเพลงน้องเจมส์
เจมส์สุภวิทย์
ใช่
อ่า
ครับผมผมผิด
อ๋อเฮ้ยเพลงเพลงเจมันเพราะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่มาสองล้านกว่าวิวแล้วฮะ
พี่ว่านไฉแต่งไง
พี่ว่านใจ
จริงเห
ใช่
แจง
รอ
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยว่ประโยคอะไรคะ
เฮ้ยก็
ทั้งเพลงเลยเป็นประโยค
เรียกว่า
เพลงเพราะเพลงเพราะ
แบบว่า
แปลกใจ
อ่า
อ่า
<laughs> แล้วมีอีกบ้างมีอีกบ้าง
ว่าเปลี่ยนกันบ้าง
อ่า
อันนี้เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วยได้ครับผม
โอเคได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่วาสิ
อ่ะเดี๋ยว
สีบอทีมกันไม่ใช่
บอทิมกา ไม่ใช่
เอาพอไหม
ใส่วาสีบอทีมกันหกยังได้อยู่
ไม่เป็นไรเพลงนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าเจ้าตัวเขาบอกแล้วว่าร้องที่ไหน
ไม่โดนไหมโดนไหม
อ่
ก็ได้
ผมรู้จัก
า ใส่วาสีบอทีมกันใส่ว่าจะมีกันและกัน เอาจริงเหรอ
ไป
ผมรู้จักรู้จักไอ้ผมรู้จักข้างใน
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเคโอ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เคโอเค
พร้อมพร้อม
เอาไหม
ผมชอบเวอร์ชันนี้ว่ะ
อ่ะก็มาร้องก็ได้ร้องก็ร้องเลยไง
โอเคโอเค
ไป
โอเคใครขึ้นก่อน ใส่ว่าสิบอทิมกั
ไม่รู้จริง
เอาลองจริงด้วย
นใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
นี่นี่นี่ใส่ย่อ
ใส่ว่าสิบอทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ย่อใส่ย่อเลย
ใส่ว่าสิบอแบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
เออ
เฮ้ยร้องจริงว่ะ
นี่ก็สายย่อเหมือนกันเนี่ย
ใส่ย่อใส่ย่อไอ้เต๋าใส่ย่อ
ใส่ย่อกันนะย่อกัน นะฮะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไหนเต๋าเต๋าลองสายย่อทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เออ ชาชาไหนๆเขาก็แล้วเราก็จะอย่ายอมเขาหนึ่งสองสามเฮ้ย
จะบอกอยู่ตะกี้ท่าอย่างเดียว
ฉันบอกเลยว่า
กลิ่นไม่ต้องมา
ตลอดรายการเนี่ยคนกรี๊ดตรงนี้แหละ
ให้ไปดูเลยว่าทุกคนจะใส่ย่อใส่ย่อใส่ย่อ
มันคือศัพท์อะไรอ่ะ
สายย่อสายย่อโอ้ยขำขำไอไอไอสายย่อก็เป็นศัพท์ของคนที่แบบว่าชอบเต้นแล้วย่อล่างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
เงี้ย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 เอาเป็นว่านี่เป็นการอุ่นเครื่องตกลงเมื่อกี้คือใช่เพลงที่จะโชว์ใช่ไหม
เราทำไมสาธิตเหมือนกันเออ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับเรา
อ้าวไม่ใช่
คืนกำไรคืนกำไร
เพลงที่จะโชว์เนี่ยเราเก็บเราเก็บไว้ให้ดูใน
อ่
อ่า
คอนเสิร์ต
า
เออหรือไม่แน่
ไอ้
ถ้าแบบ feedback ดี
ไอ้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 
เออ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เออติดตามติดตาม
อ่าอ่าสักที
เพลงเพลงนึงเหรอเพลงอะไรอ่ะ
เพลง เพลงเพลงนายไง
ขอเพลงเร็วอ่ะแบบเต้นสายย่อได้อ่ะ
ได้ เจ็บวันนี้ก็เหมือนเราตายจากกัน
เออ
เจ็บกว่านั้นคือตัวฉันยังหายใจ
เออ
ว้าวไม่มีความจำเป็นเหลือให้เธอพอใจ
ไม่รู้ไปได้เหมือนกัน
เหมือนของที่เธอไม่
ไปก่อน
ได้ได้เออ
เอาเลยอยากทิ้ง
เออ
ไม่มีความจำเป็นฉันเลยกลายเป็นสิ่งหมดความหมาย ฉันไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรร้องอะไรได้แค่รอวันที่เธอตัดสินใจ
เนี่ย
ไปจากฉัน
ว้าว
เฮ้ยคุณ อันนี้คือสดจริง
สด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 
สดจริง
สดสดจริง
เตรียมมาสองเพลงเอง
ใสๆ เอออ่า
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเจอแน่นอนครับกับความน่ารักความฟินแบบนี้ในคอนเสิร์ต
True Move H Present
Move H Present เอ เอฟ Virgin Fin Concert
ฟินคอนเสิร์ตครับ
เย้
เฮ้ย รอดปะเนี่ยนาย รอดนะ
รอดิรอดิ
เออเออจะแน่นอน
เรา
อ่ะ
จัดที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ครับ
บอกสิ
จัดที่ธันเดอร์โดมครับเมืองทองธานีครับวันที่
ครับผม
สิบแปด มิถุนายนที่จะถึงนี้
มิถุนายนครับผม
ครับผม
บัตรขายบัตรขาย
บัตรขายที่ All Ticket นะครับหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับผม
อ่ะ
เปิดให้เข้าไปนั่งจับจองที่เลยนะครับห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับประตูปิดประมาณห้าโมงครึ่งก็ปิดแล้ว
ครับ
ห้าโมงครึ่งปิด
ใช่เพราะมาช้าเราไม่ให้ดูแล้วเพราะเดี๋ยว
จริงเหรอ
อ๋อ
มันจะพลาดช่วงสำคัญ
แล้วก็ห้าโมงครึ่งปิดปุ๊บคอนเสิร์ตเริ่มหกโมงหกโมงสิบห้าเลิก
ใช่ ใช่ฮะ
จะบ้าเหรอเร็ว
ปิดแล้วสิบห้าที
ไม่ใช่ล้อเล่นไม่ได้ปิดครับมาเริ่มห้าโมงเย็นเปิดประตูมาร่วมกิจกรรมกันเยอะครับผม
ไป อ่าเอางี้ดีกว่าสุดท้ายให้เชิญชวน
ฮะ
ว่าเพราะอะไรเขาต้องมาดูคอนเสิร์ตนี้
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอย่างแรกเลยอ่ะเราว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของน้องๆหลายๆคน
จ้า ก็
ครับ
ครับ
น้องเอมน้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็น้องเบนน้องมาริว
มาริว
อ่าเบนมาริว
อ่า
อย่างไบเนสหลายคอนเสิร์ตแล้วแต่ก็ยังอยากขึ้นอีกเพราะขึ้นไป
ค่ะ
เออ
เออ
มันสนุกทุกครั้งเลยฮะแล้วผม
ใช่ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเขาเขามีของดีแล้วเขาเตรียมมา
ต้อง
ไปคือแบบเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
แน่นอน
นี
ไปฟินกันได้แน่นอน
่
สิบแปด มิถุนายนนะครับ
ถูกต้องฮะ
ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีนั่นเอง
ครับผม
ถูกต้อง
นี่นะฮะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนี่ครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับสวนน้ำโพโรโรที่เซ็นทรัลบางนาชั้นหกเอ้ขอบคุณมากๆเลย้นะครับ
เย มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ บอกเลยว่าที่นี่เขาปรับปรุงโฉมใหม่ แล้วก็ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน
นะฮะเป็นที่ที่หมวยเกิด
ใช่
จริงเหรอ
โตมาที่นี่อยู่ที่นี่ นี่เชิญค่ะ เห็นไหมคนเยอะจริงๆ
<laughs>
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาคุณจะพลาดมากเวอร์
ใช่นะฮะหน้าร้อนหน้าร้อนแบบนี้ไม่รู้จะไปไหนไม่อยากไปไกลมาที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
บอกไว้ก่อน นี่ขอเกริ่นไว้เลยก่อนจะลากันไป
ว่า
สัปดาห์หน้านั้น
ครับ
ทำไม
สัปดาห์หน้านั้น
ไปไหน
ทำไมเหนอล่ะ
<laughs> สัปดาห์หน้านั้น
ฮะ
เออ
เราจะยังอยู่กับเต๋ากระชา
เย้
เอ๊ะ
หมวยหยุด
ทำไม
แต่หมวยไม่ได้มา
ทำไม
อ้าวไม่มีพี่แอนอ่ะทำไมไม่มี
ทำไมเหรอ
เสียใจ
พี่ทำไมไม่มีพี่แอนอ่ะ
เพราะว่าเราจะมีพี่มีน
อ้าวช้า
ฮะ
จะมีพี่มีนมา
พี่พี่
พี่เย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อยน้อยหน่อย
้
อะไรฮะ
น้อยน้อยหน่อย
โอ้ยพี่แอนทำไมไม่ได้ไปอ่ะ
โอ้มันช้าไปแล้วเต๋า
<laughs> เจอกันสัปดาห์หน้าแน่นอนกับเต๋ากระชายยังอยู่กับ
ค่ะ
ครับ
เรานะครับ เดี๋ยวจะไป bounce กัน Bounce Thailand ใช่ไหมใช่
ใช่
เบา
ไหม
เบาเบาไปเบากันไปเบา
อ้าวสัปดาห์หน้านะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สัปดาห์หน้าเจอกันได้กับน้องเต๋าน้องกระชาเหมือนเดิมนะคะ วันเสาร์บ่ายโมงตรงทางช่อง
ครับ
True Music หรือว่าติดตามชมย้อนหลังก็ได้นะคะ ใน YouTube Channel ของ True Music ที วี นั่นเองค่ะวันนี้พวกเราทั้ง
ใช่แล้ว
สี่ คนต้องลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปเล่นน้ำกันต่อ โอเค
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 สวัสดีค่
สวัสดีคร
สั
ะ
บ
วัสดีครับ
บาย ใส่ว่าสิ
ไว้ไม่ลง
เอาไม่ลงอ่ะ
บอทิม แล้วก็เดี๋ยวรอดูพวกเราจะสนุกและมันแค่ไหน ไปเลย
เร็วมากเลยเหมือนมันจะไม่เร็วนะ ก็เร็วเหมือนกันนะ สำลักน้ำลงมาแล้ว
เรือคว่ำ
กรี๊ดจนเหนื่อย
คว่ำป่ะ คว่ำครับ
หนุกมากมันมากว้าว
สนุกดีฮะ
สนุกดีครับแล้วตอนช่วงสุดท้ายนี่แบบ เร่งนะ
เร็วมาก ไอ้นี่จิกหัวผมด้วย
ตอนลงเร็วๆอ่ะสุดท้ายอ่ะ
ตอนวนๆน่ะตอนวนๆที่แบบแรงเหวี่ยงแบบจากข้างบนลงมา
อ่า
แบบเสียวเวอร์อะ ดีงามพระรามแปดปิ้ว
อีกรอบไหม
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 มากันเองแล้วกัน
อ่า
เอาวันนี้เราแค่มาอุ่นเครื่อง
อ่า
ครับ
ถูกต้อง
ใช่
ใครอยากมามาเยอะๆสนุกมาก
มาเยอะมาเยอะ